แค่เราเชื่อในตัวเองเท่านั้นแหละ เราจะรู้สึกว่าเราจะมีพลังที่เราจะก้าวต่อ กว่า Nature Life Herb จะมาถึงทุกวันนี้นะ ก็เหมือนกับทุกๆคนเลยครับ ก็คือว่าเริ่มจากหนึ่งแล้วก็เริ่มจากติดลบด้วยซ้ำเพราะอย่างแรกเลยคือเราไม่มีเงินทุนเลยในวันแรกที่ทำทุกอย่างติดลบไปหมด สิ่งที่ทำคือการค่อยๆเก็บ ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆพัฒนาครับ ด้วยความที่เป็นคนชอบสมุนไพรอยู่แล้วเนี่ยก็เลยนำมาสร้างสรรค์พัฒนาเป็นแชมพูสมุนไพรที่เราใช้สมุนไพรของเราเองครับในส่วนของเราเอง เราก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ ไปออกงานแฟร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังได้รับเกียรติไปออกเออที่รายการนะครับ ไปเล่าถึงประสบการณ์การทำงานนะครับ ว่ากว่าที่เราจะคิดสินค้าออกมาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการคิดยังไงบ้าง พอเราได้สินค้าชิ้นแรกเป็นแชมพูมะกรูดและหางจระเข้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆ แตกยอดออกมาครับ เป็นสบู่สมุนไพร เป็นก้านไม้อโรมา เป็นสิ่งต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็น Nature Life Herb นะครับ จนมาให้วันนี้เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้รับรางวัลคุณภาพจากชีวจิตครับ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเชื่อและมั่นใจไปกับ Nature Life Herb ครับ